นี้ก็มันแล้วพี่
ผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โดดลงเวทีใช่ไหม
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วพี่ฮง
อะไรพี่ อะไรอะ
พี่ฮงนี่ เชี่ยพี่ฮงดู
ไหนอะพี่
ไอตัวโออันสุดท้าย
โอ้วันสุดท้าย
เห็น Graffiti เลข69เปล่า โอ้โหเดี๋ยวนะปีนดีๆเลย
ไอพี่วิวมันก็ได้อยู่
แจ็คเค
มันก็วิวดีอยู่พี่เอาจริง
วิวดีนะเนี่ยนี่คือเห็นเกือบทั้งเมืองเลยนะ
ใช่
มันทั้งเมืองเลยนะพี่ก็แบบ
อืม
เฮ้ยเราต้องยึดว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้มันเจ๋งเลย
ความฝันเราคือไปพี่แบบ top of KK town ป่ะล่ะพี่นี่
นี่ไง
แย่
แย่ top view top view ไง
เอาคนนี้พี่ต้องไอ้นั่นอ่ะพี่เห็นเสาแดงไหมนั่นนะ top สุดแล้ว
อันนั้นมึงขึ้นยังไงก่อนกูถามสิ
เสาแดงไหน
ข้างหลังนี่มีเสาอากาศนะ
หลังนะพี่ไม่เสาแดงๆเนี่ย
โอ้โห
มึงขึ้นยังไงก่อนนั้นนะ
มีบันไดเหรอไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีนะ
ไม่มีพี่ไม่มี
โอ้ยไม่งั้นโดดร่มอยู่ตรงนี้มันเลย
ไม่มี
เออจริงว่ะพี่
พี่ตรงนี้ก็ได้นะพี่ตรงเนี้ย
ใช่ป่ะ
ไม่ตรงนี้มันไม่นี่เกินไหมมันต้องแบบมัน
ตรงนี้
มันอาจจะลงแค่ตรงนั้นน่ะมันอาจจะลงตรงนั้นแหละ
เสี่ยงเกิน
ต้องโอ้ต้องงัดตูด
ประมาณนี้เนี่ย ลานเวที
งัดตูดดีๆถ้าไปกลางเมืองอาจจะพอได้ถ้ายกตูดดีๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะกลางเมืองมันต่ำ
อืม
เพราะปกติเนี่ย
แต่วิวมันก็ดีจริงพี่
ไหนว่าเคนกลางเมืองมันคืออันไหนวะ
เคกลางเมืองอยู่นู่นพี่มันมองไม่เห็นนะ
มอง
เพราะปกติที่เราโดดมันเผลอๆตรงนี้สูงกว่าด้วย
อะไรเลย
ใช่
สูงกว่าพี่แต่แค่มันมีเนินข้าง
ใช่ป่ะ
มันมีข้างล่างมันมีพื้นไงพี่
ล่างอ่ะ
อ่า
อันนั้นมันสูงแล้วพื้นมันต่ำไงอันนี้พื้นมันสูงกว่าเรา
โหเนี่ยและไอ้ถนนเส้นกลางนี่น่าแข่งมากนะเนี่ยเส้นเนี้ยสมมติโดดจากตรงนี้ใครไปไกลสุดในถนนเส้นกลางตรงเนี้ย
อ๋อ
อ่า
ตามเส้นนี้นะเข้าเมืองอะพี่เส้นเข้าเมืองอะ
ใช่ ยกตูดสวยดีนะกระโดดสักทีไม่เอาอ่ะไม่เอา
แค่โดดไปลงเวทีนี้ก็มันแล้วพี่
ผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โดดลงเวทีใช่ไหม
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วพี่ฮง
อะไรพี่ อะไรอะ
พี่ฮงนี่ เชี่ยพี่ฮงดู
ไหนอะพี่
ไอตัวโออันสุดท้าย
โอ้วันสุดท้าย
เห็น Graffiti เลข69เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นเปล่า
อ๋อเห็นเห็นเห็น
เห็นเปล่าไอ้เชี่ยเฮ้ยไปสับรถดีกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปพี่ไปถ่ายรูปไป
ไม่ต้องการดูแล้วแหละ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมาเฉย ไอ้เชี่ย แย่ ไอ้เชี่ย แย่เฮ้ยต้องอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะพี่ฮง ไอ้เชี่ย
ใช่เลยเนี่ย 69
เมื่อกี้มองไปผมว่าอะไรวะใช่ด้วย
69
69 TH
จริงว่ะ
จริงว่ะพี่ฮง
เฮ้ยพี่
เนี่ย
ไอ้เชี่ย
เชียนี่มันที่ดีของแก๊งเราจริงๆว่ะ
ไอ้เชี่ย69เมื่อกี้ผมกำลังจะหันไปแล้วพูดว่าเฮ้ยเรามาพ่น
69ว่ะ
Graffiti อะไรพวกนี้มันเท่ดี ไอ้เชี่ย 69
ใช่ไหม69
แล้ว69 ด้วยนะ
เออ
69
มันคือชื่อแก๊งเราเลยว่ะพี่
ไอ้เชี่ยแล้วเป็นแบบจุดลูกศรลงไปด้วยว่าตรงนี้เว้ย69
เนี่ย
ไอ้เชี่ย
เราอาจจะแอบมาสลักไว้พี่ก่อนขึ้นแก๊งเนี่ย
ไอ้เชี่ยอย่างเท่
แล้วก็พาคนอื่นมาดูไง
เฉยเลย
จริง
บอกว่าเรามาพ่นไปละที่ของเรา
โอ้ ถ้าเป็น
มา
ตรงนี้
โทรศัพท์เก่านะพี่เราถ่ายแชร์แล้วป่านนี้
พ่นมาแล้ว ถ่ายไปแล้วเนี่ย
อื้อหือ
เออ
รู้สึกโทรศัพท์ใหม่ ถ้าโทรศัพท์เก่านี้เราถ่ายวิดีโอบอกพวกกู69อย่างเงี้ยขึ้นแก๊ง
เชี่ย พวกกู 69แล้วแบบไอ้เหี้ย
อย่าเค ตึงๆเลยว่ะพี่
ไอ้ ไอ้เหี้ยแล้วเป็น69พอดีเป๊ะเลยอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ
จริง
ไอ้เหี้ย นี่นะตอนแรกผมก็ว่าไอ้เหี้ยหยินหยางวะสักพักดูไปมา69
แล้วมันมีอันนี้เดียวเลยนะที่เขาแบบ ที่พ่นไว้
ใช่ ที่เขาพ่นไว้อะ
มีอยู่อันเดียวเนี่ยมันมีป้ายเนี่ย
อืม
โอ้พี่นี่คือจุดกำเนิด sixty nine ว่ะ
ไอ้เหี้ยเออวะไอ้เหี้ยพี่พงษ์ไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งไอ้เหี้ยแล้วเราก็แบบเดินมาตรงนี้พอดีแล้วก็แบบไอ้เหี้ยเจอพอดี
แล้วมาดูก่อนวันที่จะขึ้นด้วยนะ
เออ ก่อนวันที่จะขึ้นแก๊งพอดี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพอขึ้นแก๊งเสร็จเราพาทุกคนมาตรงนี้ดีกว่า
พามาแล้วพี่
จริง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 
ตายปะวะมาหลายๆคน
ถ้าแบบเนี้ย
ไม่น่าตายเบียดกันได้พี่10คน
ซูมจากข้างล่างขึ้นมาได้ป่ะซูม มันสามารถวิวไกลได้ป่ะไม่ได้ไกลสุดนะ
ไม่น่าเห็นพี่
ไม่ได้พี่ไกลสุดเห็นแค่นี้เห็นแค่แบบยืน
ไกลสุดโห
เห็นพอดีอ่ะ
ยืนถ้าเรายืนทุกคนนะพี่จะเห็น69พอดี
เออ
ใช่ใช่ใช่
ต้องให้คนซูมถ่ายขึ้นมาป่ะ ไม่รู้จะเห็นเปล่า
อืม
ไม่น่านะพี่ต้องเป็นฮอแล้วแหละ
ถ่ายขึ้นมาน่าจะได้พี่
ถ้าจะทิ้งถ้าจะเป็นฮอแล้วพี่ตรงเนี้ย
เหี้ย69ไอ้เหี้ยพอดีเลยอ่ะ เทศาสตร์
เป๊ะจริงพี่ เนี่ยจุดรวมแก๊งเราต่อไปนี้มายืนตรงนี้
เออ เฮ้ยเจอกัน69นี่เจอกัน
เออเจอกัน69
เอออันนี้ไม่น่ามีไม่น่าจะ
69
น่าจะรู้น้อยถึงพูดแบบในไฟอ่ะถ้าสมมติแบบ
ไม่น่ามีใครมารวมๆตรงนี้นะ
ถ้าแบบ
ปกติจะไปข้างหลังตรงนั้นอ่ะ ใช่ปะ
ใช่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 
ถ้าสมมติเรามีไฟจริงๆแล้วเราแบบบอกว่ารวมตรงไหนไม่รู้ว่าตรง69กันก่อนอะไรเงี้ย
เอาจริงมีไฟจริงเราขึ้นมาบนเนี้ยมันก็ขึ้นมาไม่ได้แล้ว
อืม มันจริงมันเป็นจุด reset ได้พี่จุด reset ได้
ใช่ป่ะ เออ
งั้นเอารวมมาข้างล่างก็ได้พี่ไม่ต้องข้างบนอ่ะแต่คือเรานัดรวมกัน69คือแบบมาเป็นจุด reset ตรง
ใช่ใช่ ก็คือไป
เออก็เป็นจุดนี้เลย
นี้อะไรอย่างเงี้ยใช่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 
ไอ้เชี่ย
เว้นแต่
โคตรเท
ไม่น่า
พอคนมาเจอแล้วค่อยเปลี่ยนจุดก็ได้เปลี่ยน
่
ใช่
ได้หลายจุดอยู่แล้วเรามีจุด save ได้หลายจุด ตรงนี้มันวิวดีจริงๆนะ
ใช่ใช่
วิวดีมาก
แย่โถกลับเป็นไงสวยอะโคตรเท่จริง
ใช่ไหมคือแบบวิว KK town
สงสัยเดี๋ยวต้องขึ้นแล้วต้องเอาอย่าเพิ่งไปโดดเด่นมากเลยแล้วกัน
ใช่
กำลังบอกว่าเฮ้ยหรือเอานักข่าวมาลงถ่ายฮอมาเลยไอ้อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งดีกว่าอย่าเพิ่งดีกว่า
เตะ คนจะรู้หมดนะ
เออ
คนจะรู้หมดนะอะไรเงี้ยนะ
เรียบร้อยเลยพี่รู้หมดเราอยู่ตรงนี้พี่
อืม
โอ้แล้ววิวดีด้วย
ว่าไหนไม่เห็นเราเขารู้หมดเลยนะอยู่ไหน
แล้วเดี๋ยวทำเพลงนะแล้วพอยืนตรงนี้นะเมืองนี้เป็นเมืองของพวกโอ้โหภาพจากข้างหลังเข้าไปแม่ง
เออ
เชียเทศาสตร์
จริงพี่
แล้วก็โดดล่มลงไปตรง MV
สรุปลงไปตายกันทั้งคณะ <laughs> เจอกันโรงพยาบาล
เจอกันโรงพยาบาล
ไอ้เชี่ย69 TH แล้วมันก็ชี้ลงเอาจริงความหมายมันคืออะไรวะก๊อฟ
69ตรงนี้ไงพี่ที่ตรงนี้
TH เนี่ยเหรอ
TH
ไม่ใช่พี่มันเป็นบวกบวกแล้วอะพี่มันคือบวกบวกแล้วแบบ
มันเป็น
อ๋อบวกบวกอ่ะ
ไม่มันคือคำไม่ใช่ไม่ TH TH น่าจะ TH ได้แหละ
น่าจะเป็น TH นะอืม
เพราะว่ามันนี่ไง TH มันคือไอ้มึงจำได้ว่าเวลาตัวเลขภาษาอังกฤษอะมันเขียนแบบ
อ๋อ
อ๋
หนึ่ง ST อ่ะพี่
อ่า
อ
จำไหม
จำได้จำได้จำได้
อ่า
ใช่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 
สมมติแบบ วันที่69วันที่69แบบ
69วันอะไรเงี้ย
69วันหรือว่า TH วันลำดับที่69หรืออะไรอย่างงี้
มันจะประมาณ
ไอ้เชี่ยแล้วมันชี้ลงไปโคตรเท่เลยเดี๋ยวนะอีกสอง
จริง
อันมันเขียนว่าอะไรวะบาร์ ไอ้ยังมี
อันนี้ยากแล้วอันนี้กราฟฟิตี้แล้ว
น่าจะไข่นะอันนั้นน่ะดูไข่แล้วล่ะดูทรงเป็นไข่นะ
ไม่ไม่
อันนั้นไข่จริง
ใช่ปะมันเป็นไข่นะอันนั้นเหมือนไข่นะ ส่วนอันล่างนี่ WSH อันนี้มีความหมายนี่69ชัดๆโคตรเท่เลย
เออ69 TH
อ๋อ
คุณแก๊บบาร์ เชี่ยเท่ว่ะ
และใครขึ้นมาพ่นวะ
นั่นน่ะดิ
มันพ่นท่าไหนดีวะพี่มัน
มันพ่นท่าไหนดีวะ
พ่นท่าไหนมันหย่อนตัวลงไปพ่นเลย
เออ
ที่รวมแก๊งเจ๋งเลยโคตรเท่
ขึ้นมาถ้าจะเป็นหย่อนตัวพ่นแน่ๆท่าละ
69 เกิดที่นี่ตายที่นี่อย่าแค่คุณแจ็คกี้
เอกพวกก็ดูพวกนั้นเสร็จยัง
ตาดีแท้ผมหันมาเจอพอดีคุณสุรัตน์
แล้วค่อยดูตอนนี้ก็ได้มั้งพี่ถ้าพี่จะไปขึ้นอะ ก็ขึ้นกันเสร็จก็ตามมาก็ได้นะ เพราะว่าอีก15 ที
ไอ้เหี้ยเท่ว่ะ
มันจะมีแล้ว
อืมอีกครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวขอไปดูก่อน
ข้างบนนั้นมั้งอะเห็นไหมใช่ไหมเหมือนเห็น
ใช่ป่ะมีฝั่งโน้นอีก
นั่นน่ะข้างบนข้างบน เก้าไหมมันไม่ใช่ 69หรอ
โอ้อันนี้เยอะเลยแต่ว่าถ้ามี69อีกมีวะ
นั่น
มีพี่ตรงนี้ก็มี
เฮ้ยมี ไอ้เหี้ยใช่แล้วพี่หลอง
69 69 TH
ตรงนี้ต้องของเราแล้ว69หลายอันเลย
ตัว E
จริง
โหนี่มันที่ของเราจริง
ไอ้เชี่ยตรงนี้ก็ 69ใช่ตรงนี้69มี2อัน เฮ้ยหรือ3อัน
ใช่เหรอ
69อีกแล้ว
แหมอันเล็กเตี้ยๆเราไม่อยู่กันอยู่อันสูง
อันเตี้ยไม่มีว่ะอันนี้ไม่มีอันนี้ก็มีนี่ไงไอ้เชี่ย69
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่
3อันใช่แล้วแหละต้องอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
ตรงนี้แม่งคือที่ของเราแล้ววะ
ไอ้เชี่ย 69
จริง เฮียแม่งแลนด์ sixty nine ว่ะตรงนี้
ไอ้เชี่ย
โอ้โหแต่เราไกลมากเลยนะ
เนี่ยดูเลขตรงนี้คือแบบแลนด์ sixty nine มีแต่เลข69ตรงนี้
มีแต่ 69หมดเลย
ที่มันคือที่ของเรา
69หลายอันเลยตอนแรกนึกว่าอันเดียว
อืม
อันนั้นอันโน้นแล้วก็อันนี้
อ๋อที่มันเป็นเลข 694 ดาวใช่ไหม
คือตัว O ตัว O ตัว E และตัว V ครับ
อ๋อนี่คือต้นกำเนิดเราใช่ไหม